เสื้อจีน กางเกงจีนหน้ากากดำรองเท้าแตะผู้ชายครับ โอเคครับผม คอมเมนต์เมื่อกี้ก็ ขอมานานแล้วนะทุกคนผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่ยังไม่ได้วาดให้นะผมลืมไปนะครับก็เพราะไม่ได้ย้ำนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะวันนี้ก็จะมาวาดให้นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAS Bass Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาวาดรูปฟีฟายตามคำขอที่เพื่อนขอกันเข้ามากันเลยนะครับผมเป็น หน้ากากดำ หัวขาวชุดจีนกางเกงจีนแล้วก็รองเท้าแตะนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่ามันชุดจีนกางเกงจีนยังไง เอาเป็นว่าเอาเป็นที่ผมชอบแล้วกันนะเพื่อนๆนะก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ไอ้เจ้าชุดจีนกางเกงจีนนี่มันก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน แต่ผมชอบชุดนี้นะครับมันดูเท่ดีนะ
One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100, cold-blooded, no budget, from nothing to something, I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan, I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome, I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive, one day I'll have what I want in life.
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาดูเลยนะเพิ่งมาเห็นเฮ้ยคลิปนี้เลยอย่างเท่เลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนอยากได้ตัวละครตัวไหนก็อย่าลืมขอกันเข้ามานะครับใต้คอมเมนต์เลยนะ คนเป็นยังไงบ้างล่ะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับชุดจีนกางเกงจีนแล้วก็ รองเท้าแตะนะ คลิปนี้ผมก็จะไม่ได้พูดต้นคลิปนะครับเพื่อนๆรู้สึกยังไงนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย